สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบัญชนพัฒน์นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนั้นไปดูภาพบรรยากาศนะครับงานครบรอบ 1 ปีของ K-BEAUTY THAILAND บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการจัดงาน K-Beauty Private Party เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 1 ปีของ K-BEAUTY THAILAND ณ ห้อง K-Beauty Grand Ballroom ชั้น 4 อาคารศูนย์ส่งเสริมธุรกิจสุขภาพ และความงามภาคพื้นเอเชีย สถาบันสตูดิโออะคาเดมี่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดภายในธีม Wonderful Korea Night เพื่อเป็นการสร้างสีสันภายในงานอีกด้วย และยังมีกิจกรรมมากมาย พร้อมทั้งประกาศแต่งตั้งผู้บริหารประจำประเทศเกาหลีที่มาจากประเทศไทย ประกาศผู้บริหาร K-Beauty Southeast และการเซ็น MOU ร่วมกันอีกด้วย และบทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะงานวันนี้นะคะเราจัดขึ้นนะคะเนื่องจากว่า ครบรอบ1ปีนะคะที่ทางประเทศไทยนะคะได้รับสิทธิ์นำสมาพันธ์ความงามมืออาชีพประเทศเกาหลีใต้หรือว่า K-BEAUTY เข้ามาดำเนินงานในประเทศไทยค่ะในวันนี้นะคะเมื่อครบรอบ1ปีแล้วนะคะเรามีการประชุมวิสามัญประจำปีนะคะซึ่งเป็นการประชุมใหญ่นะคะเพื่อที่จะพูดถึงแนวนโยบายหรือการทำงานของ1ปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีต่อไปค่ะเราจะก้าวไปสู่ระดับสากลให้มากขึ้นอย่างไรค่ะรวมถึงนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับนะคะ เกียรตินะคะจากผู้บริหารนะคะของเราแต่เดิมและผู้บริหารใหม่ได้เข้ามาร่วมงานกับ K-BEAUTY ด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้ประธานหรือ Thailand President คนใหม่ของเรานะคะก็คือคุณณนิชานะคะศิลปาชัยค่ะรวมถึงนะคะประธานนะคะในส่วนของ Beauty and Product Business นะคะก็คือคุณเอนะคะหรือคุณวีรวิทย์นะคะชัยคณาพิบูลค่ะรวมถึงค่ะออฟฟิศของ K-BEAUTY นะคะประจำประเทศไต้หวันค่ะนะคะอาจารย์เป่าเป่านะคะแล้วก็มิสเตอร์เรยนะคะที่มาจากไต้หวันด้วยค่ะ
สำหรับในส่วนของสมาพันธ์ K-Beauty เราเองนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าวันนี้เองเนี่ยเราเอามาตรฐานจากประเทศเกาหลีนะครับเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมฮะดังนั้นประเทศไทยนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในภูมิภาค Southeast Asia นะครับในส่วนของเป้าหมายเฟสแรกของเรานะฮะคงจะเข้าไปในกลุ่มของประเทศ CLMV นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกัมพูเดียนะครับลาวนะครับเมียนมานะครับรวมถึงเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่แน่นอนครับอย่างที่ทางเลขาสมาพันธ์ได้แจ้งแล้วนะฮะว่า เป้าหมายของ K-Beauty Southeast Asia เราจะไป cover ทั้งหมดนะฮะ11 ประเทศนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดของ K-Beauty ภูมิภาค
ค่ะ
Southeast Asia ฮะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของผลกระทบนะคะที่ได้มารับจากช่วงของโควิดที่ผ่านมานะคะในธุรกิจสุขภาพและความงามในช่วงที่มีการระบาดของโควิดก็จะอาจจะได้รับผลกระทบจากการที่ต้องมีการปิดกิจการ แต่เมื่อมีการเปิดกิจการแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองโรงเรียนหรือแม้กระทั่งผู้ที่มีอาชีพด้านนี้ก็พยายามที่จะดูแลรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค นั่นหมายความว่าในธุรกิจสุขภาพและความงาม ในด้านของด้านสุขภาพและความงาม ก็ยังคงที่จะยังมีความต้องการในส่วนลูกค้าอีกเช่นเดียวกันค่ะใช่ค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะในวันที่ 28-29 นะคะเราจะมีการจัดการแข่งขันและจัดงานใหญ่ของสมาพันธ์ K-BEAUTY นะคะซึ่งเป็นงานประจำปีที่เราจัดในทุกๆปี ซึ่งปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่
2 แล้วใช่ค่ะยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วย
2 แล้วนะคะโดยวัน ใช่ค่ะโดยวันที่ 28 นะคะจะเป็นการจัดการแข่งขันเพื่อเป็นการพัฒนานะคะวงการธุรกิจสุขภาพและความงามในแต่ละด้านนะคะว่าจะเป็นในส่วนการเพ้นเล็บนะคะ นวดไทยนะคะนวดหน้าแว็กขนนะคะสักคิ้วต่อขนตารวมถึงโยคะสุขภาพและตัดผม อะไรอีกนะคะแต่งหน้าด้วยนะคะแว็กซิ่งด้วยเอาง่ายๆค่ะเป็นทุกของกิจการเพื่อเป็นการพัฒนาด้านของสุขภาพและความงามนั่นเองในวันที่
แต่งหน้าด้วยค่ะ
28 พฤศจิกายนและในวันที่ 29 นะคะจะมีการมอบถ้วยประกาศเกียรติคุณค่ะให้กับผู้ที่สำเร็จในธุรกิจด้านสุขภาพและความงามอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่สนใจนะคะในด้านของการแข่งขันเพื่อพัฒนาบุคลากรในการพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพและความงามรวมถึงต้องการที่จะเข้าร่วมในการเข้ารับ ถ้วยรางวัลเกียรติคุณในวันที่ 29 ก็สามารถที่จะสามารถติดต่อสอบถามได้กับทางบอร์ดบริหารทุกท่านหรือจากทางสมาพันธ์
ค่ะ
K-BEAUTY ก็ได้
ค่ะ
ถ้าคุณพร้อมนะคะเราก็พร้อมเคียงข้างดูแลคุณให้ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพในธุรกิจสุขภาพและความงามได้อย่างอุ่นใจว่าคุณไม่ได้เดินโดยลำพังเราสัญญาค่ะ
ค่ะอยากจะฝากนะคะสำหรับนะคะท่านที่ทำธุรกิจอยู่ในสายของสุขภาพและความงามนะคะท่านที่สนใจนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมกับ K-BEAUTY ค่ะซึ่ง K-BEAUTY ของเรานะคะจะดูแลในเรื่องของการสร้างมาตรฐานการเรียนการสอนการเรียนให้ได้ใบประกาศ certificate จากประเทศเกาหลีใต้โดยที่ท่านไม่ต้องบินไปเรียนที่เกาหลีท่านสามารถติดต่อกับเราได้เพราะในสมาพันธ์ของเรานะคะมีโรงเรียนมีสถาบันและอาจารย์เก่งๆค่ะที่ได้รับรองการสอนจากประเทศเกาหลีนะคะมาอยู่รวมกันที่เมืองไทยแล้วนั่นหมายความว่ามาตรฐานของเกาหลีใต้ถูกอยู่ที่เมืองไทยรอให้ท่านเข้ามาหาพวกเราค่ะแล้วท่านก็สามารถสำเร็จได้ในเมืองไทยได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเป่านะคะ เป็นอาจารย์สอนต่อขนตาทางไต้หวันนะคะ ตอนนี้ได้สอนที่เมืองไทยค่ะ ได้เป็นอาจารย์ดีเด่นมาแล้วกว่า 5 ประเทศอะค่ะ ก็คือจะมีทั้งสิงคโปร์ ไต้หวัน ฮ่องกง เมืองไทยนะคะ รวมถึงประเทศจีนค่ะ และตอนนี้ได้เป็นประธานใหญ่ในเมืองไทยในสาย IICE ค่ะ คือสอบใบช่างนานาชาติค่ะ ตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมกับ K-BEAUTY นะคะ เป็นประธานด้านการต่อขนตาค่ะ
ค่ะและเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะณปัจจุบันนะคะทางมิสเตอร์จองเจมูนนะคะประธานของ K-BEAUTY นะคะ Thailand President นะคะที่รับสิทธิ์มาจัดตั้งในประเทศไทยตอนนี้นะคะท่านได้ดูแลครอบคลุมไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วนะคะท่านยังดูแลขยายนะคะสมาพันธ์ความงามมืออาชีพเกาหลีไปยัง Southeast Asia อีกค่ะนั่นหมายความว่านะคะต่อไปค่ะในที่เราจะขยายไปหลายๆประเทศเนี่ยทางประเทศไทยก็จะกลายเป็นฮับแล้วค่ะให้คนที่สนใจด้านความงามก็มาอยู่ที่เมืองไทยเป็นหลักนะคะไม่ต้องบินไปที่เกาหลีแล้วนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของประเทศไทยด้วยรวมถึงนะคะดิฉันนะคะปิยวรรณบุญศรีจองนะคะก็ได้รับการโปรโมทนะคะให้เป็นเขาเรียกว่าทีมผู้บริหารคนที่ 13 ในประเทศเกาหลีใต้นั่นหมายความว่าเป็นคนต่างชาติคนแรกและคนเดียวรวมถึงค่ะเราได้รับการโปรโมทให้เป็น professor นะคะ Beauty Professor ของ Cloud9 College ประเทศแคนาดา นะคะก็จะส่งผลให้นะคะนักเรียนที่เรียนกับ K-BEAUTY กับอาจารย์ของ K-BEAUTY นะคะนอกจากจะได้ใบ certificate จากประเทศเกาหลีใต้ในประเทศไทยแล้วก็ยังสามารถได้ใบ certificate ของประเทศแคนาดาได้ที่เมืองไทยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของการฉลองครบรอบ 1 ปีของ K-BEAUTY THAILAND นะครับต้องติดตามกันต่อไปเลยนะครับว่าในอนาคตของเรานั้น K-BEAUTY THAILAND จะมีการส่งเสริมในด้านของความงามอย่างไรนั่นเอง รายการ IPM Update ของเราไม่พลาดที่จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบรรยนพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ